สวัสดีครับ ก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo ที วี ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.
สวัสดีครับผมอยู่กับผมปาโจนะครับผมหรือนินโจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอ่อเปิดปืนใหม่นะครับ ที่อยู่ในตู้ Lucky Royale นะครับ มันก็คือปืนเอียงก็ไม่รู้ปืนกระบอกนี้ค่อนข้างที่แบบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ skin แรกยิงแรงนะครับจนหมดแม็กนะครับปืนอะไรทุกอย่างนี้ครับ damage บวกหนึ่งนะครับระยะบวกสองนะครับแล้วก็ความเร็วในการ reload ลบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะปืนค่อนข้างสวยนะครับแต่ไม่ค่อยใช้ในสถานการณ์จริงสักเท่าไหร่ปืนกระบอกก็เคยเห็นอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ค่อยได้จับเลยปืนกระบอกนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดเอากระบอกนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ลองเล่นปืนกระบอกนี้ทั้งเกมดูดีกว่า เฮ้ย เอาว่ะสุ่มครั้งเดียวก็ได้เลยอ่ะเฮ้ยมาเปียกว่ะปกติปกติก็หมดประมาณร้อยห้าสิบกว่าจะได้ วันนี้ผมเปิดนี่ครั้งแรกเลยใช้คำว่าครั้งแรกเลยที่เปิดครั้งเดียวได้เลยโอเคถือว่าได้มาแล้วครับ งั้นก็ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ปืนมันก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บโอเคไปแล้วก็ลุยเลย เอาเป็นเล่นแบบสี่หนึ่งแล้วกันนะครับ ขอเล่นแบบสี่หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวหนึ่งจะลุมสี่ให้ดูเอาจริงนะไม่เล่นหนึ่งสี่แบบนานมากๆเลยพอสมควรเลยแทบจะไม่ค่อยได้มาจับ เดี๋ยวเรามาลองปืนกันก่อนดีกว่า ปืนค่อนข้างที่แบบว่าจะดึงดึงขึ้นหัวง่ายนะแต่มันมีความสามารถพิเศษของมันด้วยนี่ถ้านั่งมันจะออกสามเม็ด แปลกๆ <laughs> ถ้านั่งยิงมันแปลกๆอ่ะมันออกสามนัดเอาไว้สำหรับระยะประชิดเหรอเป๊ะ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  <laughs> นอนยิงได้วะ นอนยิงก็ได้นะแต่ผมว่าแนะนำอย่าเลยอย่านอนยิงเลยยืนยิงเนี่ยดีละโอเคไปเลย ยิงยิงดีกว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
หรือว่าปืนมันใช้ได้แค่ scope หนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเล่นเมืองแล้วกันนะครับไปโดด แล้วก็ โอเค มีคนมาไหม ข้างหน้าผมสองคนขวามือนะครับเห็นไอ้สองคนนั้นไหมขวามือแล้วเจอกันบอกเลย ฮะ ไม่เห็นเลย ไอ้เหี้ยตกใจ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ What the fuck ชิบหายใจหายมาเลย แม่งมาไงวะ เกือบ เมื่อกี้ลั่นเลย ข้างหน้าผม ยิงตัวแล้วกัน อ่ะสรุปแล้วไอ้ปืนนั้นผมหาไม่เจอวะ งั้น มาเจอกัน What? What? ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดระเบิด ยิงก็ยิง ของกินกันจะมาตรง คือไปไหมวะ เฮ้ยคนอยู่ไหนเนี่ยสี่สิบคน หาไม่เจอเลย อ่าหนังไอ้ดอก อัดผมต้องแบบเปิด skill ไว้ก่อนเขาเรียกว่าเอาชัวร์ครับ ปกติไม่ค่อยเปิด skill นะ แต่เดี๋ยวนี้ผมแบบไม่ประมาทเนี่ย คือแบบเอาชัวร์ไปก่อนเดี๋ยวา ทำไมให้คิดว่าพี่ใคร จะหนีไปไหน ผมจะขึ้นไปงัดหัวมัน What? สกิลโหลด อ๋อคนละปีกัน What? อ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้กระดาษละล้นเลย ยังไม่โดน ผมว่าผมเปลี่ยนไปเป็นคนเดียว เอ็ม สองเจ็ดเก้าแล้วกัน Headshot ไงว่ามันเป็น เอ็ม สองเจ็ดเก้าได้วะ โอ้โหไม่โดนเลย เฮ้ย โอเคสวย แตก เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามาเป็นปืนดีต้อง เฮ้ย ไงมันมาเป็นปืนนี้วะ งง กระโดดปาดซ้ายเพื่อหวังผลแตกไปดิอุ้ยแป๊บนึง เปลี่ยนมาเป็น เอ เค หน่อยละกันเออเกมนี้แหละเอาทุกปืนไปเลย ดีว่ะเหมือนเกมนี้ได้เล่นหลายปืนแล้วว่ะ ไอ้ปืนไอ้ปืนที่จะรีวิวก็ไม่ได้รีวิวละดูจากซอง อุ้ยหมอหลอน เออ อุ้ย ใครวะ อ้าวอ้าว อ้าว อย่าอย่าอย่าวิ่งเข้ามาอย่าวิ่ง อิบก่อนอิบก่อน ไอ้ เหล็กจริงวะ เรียบร้อยล้ม จังหวะนี้ครับผมล้ม โอ้ โหแบบถ้ารอดไปได้นะบอกเลยมันตรงเนี้ย โอ้โหเข้าหัวดอก ดูหน่อยแล้วกัน อือหือ อ๋อ จังหวะนี้ครับเพื่อนเขาจะทำยังไงครับถ้าเพื่อนคนนี้เขาเก็บปืนแล้วยิงมุมให้นี่ครับไม่ได้สื่อสารกันเลยเหรอตอนนี้ โอเค โอ้เสียดายอ่ะโอ้ แบบ โดนอย่างตีนึงเข้าหลังอ่ะ แล้วปั๊มยาอยู่ด้วยอ่ะ เสียดายสรุปแล้วผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับทุกคนยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ต่อไปละ สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo ที วีนะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.